นางสาวมะลิคงสกุล ตำแหน่งผู้อำนวยการ วิทยฐานะเชี่ยวชาญ โรงเรียนเอกชัย วุฒิการศึกษา ปริญญาตรี ครุศาสตรบัณฑิต วิชาเอกภาษาอังกฤษ จากวิทยาลัยครูสวนสุนันทา ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า ศึกษาศาสตรบัณฑิต สาขาบริหารการศึกษา จากมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า ปริญญาโท ครุศาสตรมหาบัณฑิต สาขาบริหารการศึกษา จากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ปี สองพันห้าร้อยสามสิบสาม วุฒิการศึกษาอื่นๆ หลักสูตรจิตวิทยาความมั่นคง สำหรับผู้บริหารสถานศึกษา สถาบันจิตวิทยาความมั่นคง สถาบันวิชาการป้องกันประเทศ วิทยาลัยป้องกันราชอาณาจักร ประสบการณ์การรับราชการและการทำงาน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง บรรจุเข้ารับราชการครั้งแรกในตำแหน่งครูหนึ่ง ระดับหนึ่ง โรงเรียนบ้านหนองนกไข่ อำเภอกระทุ่มแบน จังหวัดสมุทรสาคร ปี สองพันห้าร้อยสามสิบสาม ดำรงตำแหน่งครูใหญ่ โรงเรียนวัดดอนโคสิตาราม อำเภอบ้านแพ้ว จังหวัดสมุทรสาคร ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบ ดำรงตำแหน่งอาจารย์ใหญ่ โรงเรียนวัดอ่างทอง อ่างทองพิทยาคาร อำเภอกระทุ่มแบน จังหวัดสมุทรสาคร ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ได้รับการแต่งตั้งเป็นผู้อำนวยการโรงเรียนระดับแปด โรงเรียนวัดอ่างทอง อ่างทองพิทยาคาร วันที่ สิบหก กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียน โรงเรียนวัดโสภณาราม ปลั่งร่วมราชบำรุง อำเภอเมือง จังหวัดสมุทรสาคร วันที่ ยี่สิบ กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ได้รับการแต่งตั้งเป็นผู้อำนวยการโรงเรียน วิทยาฐานะเชี่ยวชาญ โรงเรียนวัดโสภณาราม ปลั่งร่วมราชบำรุง วันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ถึงวันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้ หกสิบสอง ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนวิทยาฐานะเชี่ยวชาญ โรงเรียนวัดป้อมวิเชียรโชติการาม อำเภอเมืองสมุทรสาคร จังหวัดสมุทรสาคร และวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนวิทยาฐานะเชี่ยวชาญ โรงเรียนเอกชัย ประสบการณ์ในการทำงาน การเป็นผู้ทรงคุณวุฒิ และการเป็นคณะกรรมการคณะทำงานต่างๆ นางสาวมะลิคงสกุล ได้รับเลือกให้เป็นคณะกรรมการเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสมุทรสาคร สองสมัยติดต่อ เป็นคณะกรรมการการติดตาม ประเมินผล และนิเทศการศึกษาของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสมุทรสาคร สองสมัยติดต่อ เป็นผู้ตรวจผลงานทางวิชาการของผู้บริหารและคณะครู เป็นผู้เชี่ยวชาญการจัดทำผลงานทางวิชาการและการทำวิทยานิพนธ์ เป็นวิทยากรให้คำแนะนำในการจัดทำผลงานทางวิชาการของครูและผู้บริหารสถานศึกษา เป็นวิทยากรให้ความรู้ในการคัดกรองผู้พิการทางการศึกษา และเป็นคณะทำงานของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการ รางวัลเกียรติยศที่ได้รับการยกย่องระดับประเทศ รางวัลผู้บริหารสถานศึกษาดีเด่น เข็มพระนามาภิไธยย่อสอทอจากสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ของสมาคมผู้บริหารโรงเรียนประถมศึกษาแห่งประเทศไทย รางวัลข้าราชการพลเรือนดีเด่น ครุฑทองคำ สำนักนายกรัฐมนตรี ได้รับเครื่องหมายเชิดชูเกียรติ ครุสดุดี ของคุรุสภา รางวัลยอดครูผู้มีอุดมการณ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ระดับจังหวัด สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน รางวัลผู้ขับเคลื่อนโรงเรียนส่งเสริมสุขภาพระดับเพชร กรมอนามัย กระทรวงสาธารณสุข รางวัลเสมาปปส ระดับดีเด่น ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิ ห้า สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด และ สองพันห้าร้อยหกสิบ ของศูนย์อำนวยการพลังแผ่นดินเอาชนะยาเสพติด กระทรวงศึกษาธิการ รางวัลคุรุคุณธรรม เข็มทองแดง ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ของคุรุสภา รางวัลพระพฤหัสบดี ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ของคุรุสภา และรางวัลศิษย์เก่าดีเด่น ภาควิชาบริหารการศึกษา จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก รางวัลที่สถานศึกษาได้รับ รางวัลระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนระดับเงิน ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า และปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน โรงเรียนวิถีพุทธชั้นนำรุ่นที่เก้า และโรงเรียนดีไม่มีอบายมุข สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ร่วมกับมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย เกียรติบัตรผ่านการประเมินแห่งสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน โครงการโรงเรียนมาตรฐานสากล Office of Basic Education Commission Quality Award หรือ โอ บี อี ซี คิว เอ ระดับ เอส ซี คิว เอ รางวัลต้นแบบสภานักเรียนของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน รางวัลโรงเรียนส่งเสริมคุณธรรม จริยธรรม รางวัลประชาธิปไตยตัวอย่าง สาม ปีติดต่อของสำนักนายกรัฐมนตรี และโรงเรียนส่งเสริมสุขภาพระดับเพชร ความภาคภูมิใจสูงสุดของการเป็นข้าราชการ คือการได้ทำงานเพื่อส่วนรวมอย่างสมศักดิ์ศรี จนได้รับพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์ชั้นสายสะพาย ปัทมาภรณ์ช้างเผือก เอกชัยคือโรงเรียนที่มีเกียรติในสังคม ดังนั้น เกียรติยศ ศักดิ์ศรี ต้องทำงานให้สมกับสิ่งที่ได้รับ ทำงานในฐานะข้าราชการ ข้าของแผ่นดิน
ครับทราบข่าวว่าท่านผอ.มะลิคงสกุลนะครับท่านผู้อำนวยการโรงเรียนเอกชัยท่านจะเกษียณอายุใน สามสิบกันยานี้นะฮะก็เป็นความรู้สึกที่ใจหายครับเพราะว่าท่านผอ.มะลิเนี่ยท่านเป็นผู้อำนวยการที่มีความรู้ความสามารถเป็นผอ.ที่เก่งนะฮะที่สุดในจังหวัดสมุทรสาครท่านหนึ่งนะครับก็ต้องนำเรียนว่า ต้องขอบคุณท่านผอ.มะลินะฮะที่ได้ช่วยงานทางจังหวัดไว้ในหลายๆเรื่องนะครับไม่ว่าจะในเรื่องของการสนับสนุนการแก้ไขปัญหาโควิดนะครับท่านผอ.มะลิเนี่ยเป็นท่านท่านทำตู้ปันสุขนะฮะในจังหวัดสมุทรสาครเนี่ยเขาเรียกอะไรเป็นผู้นำในระดับแรกๆเลยนะครับท่านท่านท่านเป็นผู้นำนะฮะผมขับรถผ่านเนี่ยเห็นได้เลยว่าต้องชื่นชมเลยนะครับแล้วก็ท่านยังทำโครงการยุวทูตจิตเอื้อเฟื้อนะครับในการอาสาแบ่งปันนะฮะ ช่วยผ่านพ้นภัยโควิดโควิด สิบเก้า ไปนะครับตรงนี้ก็เป็นสิ่งสำคัญที่ท่านช่วยนะฮะแล้วสิ่งสำคัญของท่านผอ.มะลิที่ได้ช่วยจังหวัดสมุทรสาครอย่างเห็นได้ชัดเจนเลยครับก็คือการจัดงานที่ต้อนรับนะครับท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศและท่านรองนายกรัฐมนตรีนะฮะท่านดอนนะฮะปรมัตถ์วินัยเนี่ยนะครับท่านได้มานะฮะท่านผอ.โรงเรียนเอกชัยหรือผอ.มะลิเนี่ยก็ได้ช่วยจัดงานให้กับจังหวัดนะครับได้อย่างสมศักดิ์ศรีและจัดได้ดีมากๆนะครับต้องต้องชื่นชมนะครับต้องบอกเลยว่าทางจังหวัดเนี่ยต้องกราบขอบพระคุณนะฮะทางท่านผอ.มะลินะครับที่ได้ช่วยงานจังหวัดมามากมายนะครับนะครับแล้วก็บอกตรงๆเลยว่ามีความรู้สึกเสียดายนะครับที่ท่านจะเกษียณอายุนะครับก็ในโอกาสนี้ก็ขอให้ ท่านมีความสุขนะครับกับการชีวิตในในเขาเรียกอะไรวัยเกษียณของท่านนะครับนะครับก็ขอมีความสุขแล้วก็มีสุขภาพแข็งแรงนะครับ มีโอกาสทางจังหวัดคงต้องขอให้ท่านมาช่วยงานนะครับมาเป็นที่ปรึกษามาเป็นอะไรต่างๆตัวนี้ต่อไปในอนาคตก็ ด้วยใจรักนะครับแล้วก็ ขอบคุณในน้ำใจไมตรีที่ท่านผอ.มีทำให้กับทางจังหวัดสมุทรสาครนะครับขอบพระคุณครับ
เรียนท่านผู้มีเกียรติทุกท่านครับ เนื่องในโอกาสที่ ท่านมะลิคงสกุล และก็ คุณครู อีกสองท่านของโรงเรียนเอกชัยที่จะเกษียณอายุราชการในวันที่ สามสิบ กันยานี้นะครับ ในนามของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา รู้สึกเสียดายนะครับ เสียดายในความสามารถของ ท่านผอ.มะลิ นะครับถือว่าเป็น ผู้ที่ มีความรู้ความสามารถในการบริหาร มีความโดดเด่นในเรื่องของวิชาการโดยเฉพาะ แล้วก็ท่านถือว่าเป็นผู้ หญิงแกร่งนะครับที่ มีความเป็นเลิศ ในด้านของการบริหารจัดการ ซึ่ง โดยส่วนตัวแล้วผมเองมาอยู่ที่นี่ เกือบจะครบหนึ่งปีนะครับก็ได้รับรู้รับทราบ ในวิธีการทำงาน ของท่านผอ.มะลิมาโดยตลอด ซึ่งผมก็ให้ความ เคารพนับถือท่านเป็นเหมือนพี่สาวคนหนึ่งนะครับขออนุญาตเรียกพี่มะลิเพราะนั่นคือสิ่งที่ผมเรียกจนติดปากแล้ว ส่วนในด้านของการบริหารจัดการนั้น พี่มะลิจะโดดเด่น ในเรื่องของงานวิชาการนะครับเป็นที่พึ่งของ น้องนุ่ง ผู้บริหาร แล้วก็ พี่มะลิเนี่ยจะเป็นคนที่ส่งเสริม คนให้เจริญก้าวหน้า โดยเฉพาะสายบริหารจัดการสถานศึกษา แล้วก็ตลอดทั้งคุณครูนะครับถ้าเข้าไปปรึกษาหารือพี่มะลิท่านจะให้คำแนะนำที่เป็นประโยชน์ แล้วก็สามารถนำไปปรับใช้ในการบริหารในการจัดการเรียนการสอนได้ดีมากนะครับ สำหรับ เนื่องในโอกาสที่ พี่มะลิจะเกษียณอายุราชการนะครับ ในวันที่สามสิบกันยานี้ ในฐานะที่เป็นผู้บังคับบัญชานะครับก็ได้แต่เสียดายนะครับ แต่พี่มะลิก็คงจะไม่ได้เกษียณเฉพาะ ความเป็นครูเท่านั้นนะครับแต่ ความเป็นที่พึ่ง ของผู้บริหารในสังกัด ความเป็นที่ปรึกษาตรงนั้นจะยังอยู่กับพวกเราชาวสมุทรสาครตลอดไป สุดท้ายนี้ก็ต้องขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัย และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย จงปกป้องคุ้มครองพี่มะลิ ให้อยู่เป็นร่มโพล่มไทร ของลูกของหลาน มีอายุมั่นขวัญยืน มีอายุยืนนานตลอดปีตลอดไปขอบคุณครับ
สวัสดีครับทุกท่านครับสบายดีนะครับ วันเวลาดำเนินไปอย่างรวดเร็วมากเลยนะครับแล้วก็มาถึงรอบของการเกษียณอายุราชการในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ซึ่งการเกษียณในปีนี้ทำให้ผมได้ระลึกนึกถึง ท่านผอ.สถานศึกษาท่านหนึ่งนะครับซึ่งผมเองมีความเคารพนับถือแล้วก็มีความประทับใจท่านมาโดยตลอดนะครับเพราะว่าท่านเป็นคนที่มีความรู้ความสามารถในการบริหารและการปฏิรูปการศึกษาเป็นอย่างดีนะครับรวมทั้งถึงในเรื่องของการครองตนครองคนครองงานเนี่ย ไม่มี ข้อบกพร่องหรือข้อติดเตียนหรือว่าข้อเรียกข้อร้องเรียนใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับท่านนั้นก็คือท่านผอ.มะลิคงสกุล นะครับท่านเป็นผอ.ที่ อยู่แนวหน้า เหตุที่ผมบอกว่าเป็นผอที่อยู่ในระดับแนวหน้านี่เพราะว่า ในสมัยที่ผมอยู่สมุทรสาครเนี่ยผมก็จะประเมินผู้บริหารปีละสองหนนะครับก็ทำให้ผมทราบว่าท่านใดบ้างที่เป็นระดับคุณภาพ หรือเป็นระดับคุณภาพก้าวกระโดด นะครับก็มีท่านผอมะลินี่ก็อยู่ในระดับท็อป สิบ ทีเดียวในการประเมินทุกครั้งเนี่ยท่านก็จะอยู่ระดับแนวหน้า มากนะครับก็เป็นผอต้นแบบที่ดีนะครับและในปีนี้เป็นปีที่ท่านเกษียณอายุราชการเนี่ยก็เสียดายนะครับท่านผอที่มีคุณภาพระดับนี้นะท่านควรจะทำงานอีกสัก สิบปีเป็นอย่างน้อยก็ยังทำได้อยู่นะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับชีวิต ข้าราชการเนี่ย เมื่อถึงเวลาเกษียณราชการนะก็จะเป็น ช่วงชีวิตที่มีอิสระแล้วก็มีความสุขมากที่สุด นะครับก็ ก็แสดงความยินดีกับท่านผอมะลิคงสกุลด้วยนะครับที่ท่านได้ ดำเนินชีวิตราชการมาอย่างราบรื่นแล้วก็ ดำเนินการมาอย่างมีคุณภาพนะครับตัวท่านเองก็ได้เป็นถึง วิทยาฐานะเชี่ยวชาญซึ่งจริงๆเนี่ยท่านก็ต้องเป็น เชี่ยวชาญพิเศษด้วยซ้ำไป นะครับก็ในโอกาสที่ท่านเกษียณอายุราชการในปีนี้นะครับ ผมก็คงต้องตั้งจิตอธิษฐานนะครับขอพรจากคุณพระศรีรัตนตรัยได้ อำนวยพรให้ท่านผอมะลิคงสกุลเนี่ย ท่านได้มี ความสุข ในชีวิต หลังเกษียณราชการนะครับ ได้พบแล้วก็มีความสำเร็จในความดีทั้งปวงและปราศจากความ ทุกข์ทั้งปวงนะครับ แล้วก็อย่าลืมพวกเรานะครับพวกเราก็เหมือนเป็น ญาติพี่น้องกันนะครับมีอะไรก็หลังเกษียณแล้วก็ ติดต่อนะครับชวนกันไปเที่ยวกัน ทำนองนี้เป็นต้นนะครับผม ก็กราบขอบคุณนะครับแล้วก็ขอ ให้ความปรารถนาดีของผมนั้นสำเร็จผลไปที่ท่านผอมะลิคงสกุลและก็ทุกคนในครอบครัวของท่านด้วยนะครับผมสวัสดีนะครับ
สวัสดีครับ ผมธาดาวิริยกุล รองผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ โรงเรียนเอกชัย เนื่องในโอกาสวันนี้นะครับเป็นวัน ที่ข้าราชการครูในโรงเรียนเอกชัยของเราทั้งผู้บริหาร และคณะและครูผู้สอนทั้งสองท่าน จะเกษียณราชการในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ ท่านผู้อำนวยการมะลิคงสกุลท่านผู้อำนวยการเชี่ยวชาญโรงเรียนเอกชัย ท่านเป็นผู้มีความรู้ความสามารถเป็นอย่างสูง เป็นที่ยอมรับทั้งในจังหวัด ในประเทศ ซึ่งท่านทำคุณูปการให้กับการศึกษาของเมืองไทย ของประเทศไทยและของจังหวัดสมุทรสาครได้เป็นอย่างดียิ่ง ท่านเป็นผู้บริหารที่มีความรู้ความสามารถคนหนึ่งซึ่ง ทั้งหลายทั้งปวงที่เกิดขึ้นในการกระทำของท่านในการปฏิบัติงานของท่าน เป็นสิ่งที่เกิดประโยชน์ต่อ โรงเรียนเกิดประโยชน์ต่อสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาสมุทรสาครและประเทศชาติเป็นอย่างยิ่ง
จะ ไป หาจะไปในทันใด จะไปยืนเคียงข้างเธอไปอยู่ดูแลเป็นเพื่อนเธอให้เธอหมดความกังวลใจ จะไปในทันใด จะตรงไปจะใกล้ไกลถ้าหากเป็นเธอจะรีบไปให้เธอได้ความสบายใจ จิตใจยังพร้อมจะยินดี กับรอยยิ้มที่เธอมีอยากเห็น ยิ้มที่